ปาดเห็ดปวก
ตัวงามขนาด
ปาดปาดปาด คนขายก็เฮงงาม
แมน
เบิ่งคนขายก่อนดีก็พี่น้อง
เพชรกะงาม
เบิ่งผู้ใดเบิ่งคนขายก่อนดอกข่อยมาคนขาย ข่อยมาคนขาย
มา
โอ้ยเบิ่งดูพี่น้อง เห็ดปวกใหม่ๆเลยนะ
ให้ปอกออกใหม่ๆจ้ะ
ใหม่ๆเลยจ้ะใหม่ๆเลย
สามร้อยห้าสิบงามคือหยังนี่อันเฮ็ดอัน
อืมตัวนี้งาม
คือนิ้วมือ เพิ่นเฮาก็เอาขึ้นมามึงเนี่ยตัวอ่อนสอนดอก มาใหม่ๆ
สะอ่อน
แม่นจังซี่
คืองามแท้วะ
อ้าวจ้า คนโลกเอาขาย
เอาสั่งสั่ง
ขายแม่หมา โอ้ยเก็บใส่เออ
เอา สั่งสั่งสั่ง
ยอดปูดยาก
พี่น้องเห็ดปวกมากเลยเด้อบานนี้ เห็ดเป็นโลบ่ครับเพื่อเป็นถุง โลเท่าไหร่ครับนี่ สามร้อยห้าสิบครับเป็นเห็ดปวกอุ้ยงามเลยหายาว
พอแล้วเนาะ
อุ้ยมางามของมันเนี่ย ตัวอ่อนสอนนะ
ลูกค้าสั่งพี่น้อง
มันเนาะ
เอาเครื่องโลบ่เจ๊
เอาเครื่องกิโล
นางออนซอนเฮ็ด
อืมสั่ง
มึงเนี่ยตัวอ่อนสอน นะ
เขาก้นเอาเด้อเนาะ
โอ้เห็ดปลวกเห็ดปลวก เห็ดปลวกน้ำแกงมาแล้ว เริ่มออกแล้วเนาะ
ให้มันตมให้มันเต็ม
ดอกสองดอกไป
มันจะรายเงินง่าย
มันจะขายหมาน
ขายหมา นี่เพื่อนคนมาซื้ออีก เออห่านนั่นแถมตัวเดียวดิ ซื้อได้บ่
นั่งเฝ้าเลยบ่เดี๋ยว
นางฝ่าวสาวสวยเราเรางาม
ฮะ
เรางาม
เรา
บ่ได้เบิ่งเฮ็ดเบิ่งคนบ่ได้
เนาะทั้งหลายก็มาซื้อ
เบิ่งคนเด้อบ่ได้เบิ่งเฮ็ดเด้อ เราสาวสวย
มันไปบ่ทั่วมันเมื่อยมันไปยังว่ามันบ่
จากไส เอ้า เอาคือขาวตัวคือขาว
มันมันเป็นเห็ดมันอยู่ห่มใหม่
โอ้อยู่ห่มมันมันขาวเด้อหัวหน้า ตัวนี้ขาวบ่ต้องล้าง
งามเด้มันบ่มีดิน
ตัวนี้บ่ต้องล้างเลยพี่น้องขาวธรรมชาติเลย
มันอยู่ห่มใหม่
อืม อืมตัวนี้ดำ
งาม
ย่างแซ่บพอดีจุ่มกินง่ายแซ่บ
ก็ผิด คนดำเนาะ
ตัวนี้ดำเห็ดโคน
อืมมีดิน ตัวนี้ผมบ่มีดินมีอยู่แต่แต่บ่หลาย
ตัวนี้สวย ใส่ห่มใหม่
เป็นดินโคลน
อืม
เป็นในห่มใหม่งามตัวนี้
งามงามงาม
แต่ว่าโลละสี่ร้อยบาท เห็ดปวกน้ำแกงเนี่ยเนาะ
จุ่ม จุ่มละสี่ร้อย
เห็ดปวกน้ำแกง
อืม ถุงละสี่ร้อยโอ้ยพี่น้องอ่อนซ่อนเห็ดปวก เบิ่งสะอ่อน ขาวสวกหวกเลยว่ะ ตัวนี้เป็นดำ คนละแบบอยู่คนละหม่องคนละคุ้มคนละควง เอาเบิ่งเอาลูกค้า ที่ร้านดอกจานนะครับด้วยร้านดอกจาน ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับผม อาหารพื้นบ้านหลายหลากเลือกเอา จะเบิ่งร้านนี้ คือเก่า ร้านสาวสวยเนี่ย ร้านสาวสวย <coughs> ยิ้มหวาน มื้อนี้ผัวบ่ได้ให้ยิ้มหวานดี มื้อนี้เพิ่นยิ้มหวานผัวบ่ได้ให้ บ่คือผู้ลางคนดอก
มามาแล้วก็เห็นแบบนั้นเนาะ
เออ
ลุงจักบาทนะ
อืมขึ้นขึ้นแล้วข้าวเดียว
ขึ้นแล้วข้าวเดียว
ขึ้นแล้วตัว พุ่นกำลังมาอยู่นั่นแหละโอ้ยสินค้า เห็ดปวกออกอีหลีกำลังขึ้นมาพุ่นโอ้ยพี่น้อง มาจากฝั่งสปป.ลาว หลายหลายหลายสินค้า
บ่จักน้ำดอก
สินค้าหลายหลาก เอากรอกใส่ถุงกำลังกรอกใส่ถุงครับผม โลละ สามร้อยห้าสิบโอ้ถือว่าถูกด้วยสามร้อยห้าสิบ ถือว่าถูกมากเลย ถือว่าถูกมากสามร้อยห้าสิบ
หาน้อยๆแนว
กำลังกรอกใส่ถุงครับผม
เจ็ดจุดที่ว่า
มักใหญ่ๆบ่เจ้
กันใหญ่กันใหญ่เลยตุ้มเบิดอ่านนะตุ้มเบิดอ่าน
ละมักของใหญ่แล้ววะ แม่ค้าเหมาครับแม่ค้ามาเหมา มาเหมาหมดเลยพอดีพอดี ตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้ใหญ่กว่าครับเป็นดอกใหญ่ ดอกใหญ่นะจ๊ะตัวนี้ อืม
เฮ็ดปวกเนาะเดี๋ยวเฮ็ดปวกคอดอบอก
น้ำแกงอาจารย์
เฮ็ดปวกน้ำแกงเหมือนแน่เนี่ย
น้ำแกงครับผม จากฝั่งสปลาวกำลังขึ้นมาเมื่อกี้นี่เอง กำลังขึ้นมาน้อยกินแซ่บแล้วอาจารย์มันบ่มันบ่ค่าหวงปากหวงคอ แน่แล้วบ่แซ่บ ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆเอาเสียเบิ่งคลิปใหม่มีใหม่เลยครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆ